สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกียรติสิน กาญจนวณิชกุล
ครับและผมอาจารย์ปรินทร์ ชุปวาครับ ทางพวกเรามาจากสาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
ในวันนี้นะครับกลุ่มของเรานะครับจะมานำเสนอโครงการวิจัยเรื่องเครื่องคัดแยกเมล็ดพันธุ์พริกต้นทุนต่ำโดยการใช้เทคนิคการประมวลผลภาพ
โดยส่วนประกอบที่สำคัญนะครับก็คือส่วนของจานหมุนเมล็ดพันธุ์พริกนะครับสำหรับจานหมุนเมล็ดพันธุ์พริกนะครับจานสีขาวนี้นะครับก็จะถูกขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ที่อยู่ด้านใต้ของตัวจานหมุนนี้นะครับสำหรับจานหมุนนะครับใช้สำหรับลำเลียงเมล็ดพันธุ์พริกนะครับไปยังชุดการทำงานต่างๆซึ่งมีจำนวนทั้งหมด4ชุดนะครับจานหมุนเมล็ดพันธุ์พริกนะครับจะประกอบไปด้วย12แถวในแต่ละแถวจะมีอยู่ทั้งหมด10ร่องนะครับแล้วก็ชุดการทำงานแรกนะครับ ก็คือชุดป้อนเมล็ดพันธุ์พริกครับโดยชุดป้อนเมล็ดพันธุ์พริกก็จะประกอบไปด้วยใบพัดที่อยู่ภายในแล้วก็มอเตอร์นะครับเราจะนำเมล็ดพันธุ์พริกนะครับเทลงไปในช่องนี้นะครับหลังจากที่เทลงไปในช่องนี้นะครับมอเตอร์จะทำงาน พอมอเตอร์ทำงานแล้วใบพัดจะหมุนครับแล้วก็จะทำการเกลี่ยเมล็ดพันธุ์พริกให้ลงไปในร่องที่อยู่ด้านบนของตัวจานหมุนเมล็ดพันธุ์พริกครับ จากนั้นครับจานหมุนเมล็ดพันธุ์พริกจะถูกขับเคลื่อนไปยังชุดที่2ครับโดยชุดที่2นี้นะครับก็คือชุดของตัวชุดกล้องหรือว่าชุดประมวลผลภาพนะครับใช้สำหรับถ่ายภาพแล้วก็วิเคราะห์ภาพเป็นร่องที่มีเมล็ดพันธุ์พริกที่สมบูรณ์นะครับ หรือว่าเมล็ดพันธุ์พริกที่เราต้องการนั่นเองนะครับหลังจากที่ส่วนที่2นี้ชุดที่2นี้นะครับทำงานเสร็จแล้วนะครับจานหมุนก็จะหมุนไปยังชุดถัดไปคือชุดที่3ครับโดยชุดที่3นี้จะเป็นชุดหัวดูดเมล็ดพันธุ์พริกครับโดยจะทำการดูดเมล็ดพันธุ์พริกที่ไม่ต้องการนะครับโดยจะมีจำนวนอยู่ทั้งหมด10หัวนะครับในแต่ละหัวตำแหน่งของหัวระดับเดียวกันหรือว่าตำแหน่งเดียวกันกับร่อง10ร่องที่อยู่ในแต่ละแถวเราก็สามารถทำการวิเคราะห์จากภาพนะครับวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มาดูว่าร่องไหนที่ไม่สมบูรณ์พอไม่สมบูรณ์ก็จะสั่งให้ตัวหัวดูดที่ตำแหน่งนั้นทำการดูดนะครับโดยหัวดูดตัวนี้นะครับจะถูกเก็บลงในภาชนะนะครับที่รองรับหลังจากนั้นครับจานหมุนเมล็ดพันธุ์พริกก็จะเคลื่อนมาชุดสุดท้ายครับชุดทำงานสุดท้ายนี้ก็คือชุดหัวดูดเมล็ดพันธุ์พริกที่เหลือนะครับโดยหน้าที่นี้ก็คือดูดเมล็ดพันธุ์พริกที่ต้องการหรือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์พริกที่สมบูรณ์นั่นเองหลังจากที่ดูดเสร็จแล้วจะถูกเก็บลงในนี้ครับจะถูกเก็บลงในถัง เก็บเมล็ดพันธุ์พริกนะครับที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ